ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างบ้านบ้านบานใจนะครับ ก็พามาเที่ยวนะครับ พามาชิมอาหารครับ นี่เป็นตลาดนัดกลางคืนเนาะ ที่เอ่อแซดวันครับ ในอำเภอเมืองลพบุรีเนาะ อันนี้ก็เป็น
โอ้ ถนนสายอาหารครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ
นี่ครับ โอ้คนเยอะครับวันนี้
เป็นร้านน้ำชาครับ อืม เท่ๆ
นี่นะครับ โอ้โห ผลหมากรากไม้ต่างๆครับ ก็เยอะแยะครับ เอ่อ มาเลือกมาลื้อซื้อชิมกันได้ครับ นี่นะครับ บางร้านก็หมดไปแล้วเนาะ ก็จะเปิดขายตั้งแต่สักบ่ายโมงบ่ายสองครับ เป็นต้นไปครับ ก็จะปิดราวๆสักสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มเนาะ ก็เป็นตลาดนัดกลางคืนที่มาเลือกมาชิมกันได้ครับ ตามชอบใจเลยครับนี่ครับ อาหารก็เมนูต่างๆเยอะครับ ของทอดครับ นี่ครับ ของสดๆร้อนๆครับ นี่ครับ พวกปิ้งย่างครับ นี่ครับ ปิ้งย่างก็มาเนาะ นี่นะครับ เป็นที่ฮิตและโด่งดังอยู่ครับ หม่าล่าครับ นี่ครับ ก็ยังมีชื่อเสียงที่ชิมได้ทานได้ต่อเนื่องเนาะ นี่ครับ ของปิ้งย่างครับ แล้วก็อาหารการกินก็เยอะอยู่ครับ อื้อหือ เผ็ดฟินลิ้นชาครับ เนี่ยครับ หม่าล่าเนาะ ก็จะออกแนวเผ็ดๆครับ นี่ครับ บางร้านก็หมดไปแล้วครับ ขายดิบขายดีวันนี้ครับ เป็นตลาดนัดกลางคืนที่เกี่ยวกับอาหารอย่างเดียวครับ ล้วนๆเลยครับ นี่ครับ เป็นไส้กรอกครับ เป็นไส้ย่างครับ อื้อหือ มีทุกประเภทนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ของทอดเนาะ ร้านนี้ก็น่าจะเป็นไก่ทอดครับ ครับ มาเลือกมาชิมมาลื้อมาซื้อมาหาได้เนาะ นี่นะครับ แหม อันนี้อะไรนะครับ ดูไม่ทันเลยครับเนี่ยครับ อืม ขนมเบื้องเนาะ มีครับ นี่ครับ บ้าบินครับ เป็นที่นิยมครับ ยุคนี้ครับ บ้าบินเนาะ ครับ ใครที่จะมาชิมผลไม้ดองเนาะนี่ครับใส่ถ้วยครับเลือกตักให้เต็มถ้วยล้นๆได้เลยครับเนี่ยครับ ใส่พวกเอ่อน้ำจิ้มครับพริกเกลืออะไรก็เลือกใส่ได้เลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นพวกบิงซูหน้าต่างๆเนาะ โอ้หลากหลายครับ เป็นตลาดนัดอาหารจริงๆครับเนี่ยครับ ตลาดแซดวันครับในตัวเมืองลพบุรีครับ เชิญพี่น้องครับมา ชิมได้เนาะผ่านไปผ่านมาครับยามค่ำคืนถ้าหิวๆครับแวะมาได้ครับ อืมเยอะมากครับอาหารมีหลากหลายแนว นี่นะครับ วันนี้ช่างบ้านบ้านบานใจก็พามา ชิมอาหารกันนะครับวันนี้ครับนี่นะครับแหม ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับนี่ร้านนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงครับอือหือดูดิครับ เป็นตาแซบครับเนี่ยเป็นตาแซบอือนี่อะไรครับเนี่ยชีสชีสครับ โอ้โห แล้วก็มีที่นั่งนะครับมาที่นี่ไม่ต้องกลัวเลยครับมีที่นั่งในร่มมีที่นั่งกลางแจ้งนะครับโต๊ะนี่แน่นไปหมดเลยครับวันนี้ครับคนเยอะมากๆนะครับวันนี้ โอ้โห แหม อาหารก็เยอะครับคนที่มา เอ่อ มากินอาหารที่นี่ครับเยอะมากเหมือนกันครับนี่ครับเป็นอาหารพวกยำต่างๆก็มีครับนี่ครับ อือหือมาเลือกกันเลยครับ เป็นหลายซอยเนาะเป็นตลาดนัดกลางคืนครับก็น่านั่งครับนี่ครับเป็นเวทีกลางครับของวันธรรมดาเนาะ ก็จะมีนักร้องขับกล่อมครับนักร้องเล่นสดเลยครับตรงนี้เนาะ เนี่ยครับช่างบ้านบ้านบานใจก็พามาชมก่อนครับว่า เอ่อบรรยากาศเป็นแบบไหนเนาะ วันนี้ช่างบ้านบ้านบานใจก็แวะมา เอ่อรีวิวให้พี่น้องได้เห็นครับ ของตลาดในเมืองละโว้ครับ นี่ครับ มีซุ้มครับนี่ครับซุ้มมุงแฝกเนาะเป็นแนวปีกไม้ครับก็สวยงามตระการตาอยู่ครับ ก็ซื้ออาหารมานั่งกินได้นะครับนะครับไม่ว่าชั้นบนหรือชั้นล่างครับ แหมบรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวช่างบ้านบานใจก็พาขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่นะครับก็จัดเป็นสวนครับแต่งสวนเนาะ นี่นะครับมีที่นั่งให้ทานทั้งข้างบนข้างล่างครับ โอ้ตื่นตาตื่นใจครับวันนี้นะ คนเยอะมากครับวันนี้มาเลือกกินอาหารครับ นี่นะครับ อื ข้างล่างก็จะมีคอนเสิร์ตครับนี่เห็นไหมครับเวทีสีฟ้าตรงนู้นนะครับเดี๋ยวช่างบ้านบ้านบานใจก็พาไปดูเนาะ นู่นนะครับ คอนเสิร์ตก็มีครับวันนี้ เป็นเวทีใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาชมซุ้ม ปีกไม้กันก่อนเนาะ มุงด้วยหญ้าคาครับก็ออกแบบด้วยความสวยงามครับตะการตาครับด้านล่างก็มีที่นั่งปีกไม้เช่นเดียวกันครับ เอ่อมาทำด้วยพวกตอไม้ต่างๆเนาะก็น่านั่งครับ ในมุมสงบเงียบครับก็มีหลากหลายมุมเนาะ นี่ครับก็เป็นชั้นบนแล้วครับ ช่างบ้านบานใจก็พาขึ้นมาดูชั้นบนเนาะ ก็มานั่งกินลมชมวิวครับสวยๆครับอิ่มทั้งตาอิ่มทั้งใจครับนี่ครับ อิ่มพุงอีกต่างหากครับ ข้างล่างก็คนหนาแน่นครับเนี่ยครับ มองไปไกลๆเวทีสีฟ้านู่นก็แบบเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ครับทางด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นสนามเด็กเล่นเนาะ พ่อแม่ก็มานั่งกินลูกเล็กเด็กแดงก็ครับไปมีที่สถานที่ให้วิ่งเล่นครับ นี่นะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจครับนี่ครับคู่รักก็มาพามาทานอิ่มหนำสำราญกันได้ครับที่นี่ครับ ได้เหมือนกันครับนี่ครับบรรยากาศข้างล่างเนาะอันนี้เป็นชั้นสองครับ เป็น หลังคามุงแฝกครับ ก็สวยงามตระการตาอยู่ครับ นี่นะครับ อืมขนาดช่างบ้านบ้านบานใจขึ้นมา แป๊บเดียวยังหลงไหลนะครับ อยากจะลงไปซื้ออาหารขึ้นมานั่งทานข้างบนนี่ครับ ดูสบายตาเพลินตาดีครับ ข้างบนนี้เนาะ ดูนะครับดูพี่น้องเราครับก็สนุกสนานครับนี่ครับกลุ่มบรรดาวัยรุ่นก็ มาคุยกันครับ มาสนุกสนานครับวันนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่เนาะ นะครับข้างล่างก็กำลังตกแต่งอีกนิดหน่อยครับก็จะเปิดให้เป็นซุ้มนั่งครับ นี่นะครับก็จัดเป็นสวนหย่อมครับมีเลี้ยงปลานะครับตรงนี้ครับก็มีโต๊ะนั่งให้อาหารปลานั่งทานอาหารได้ครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจครับตลาดแห่งนี้เนาะตลาดนัดกลางคืนครับเป็นตลาดนัดสายอาหารครับ มาเลยครับเรียนเชิญเลยครับที่จังหวัดลพบุรีนะในอำเภอเมืองครับ แหม เมืองละโวเรานี่ อะไรก็พัฒนาไปเยอะครับ นี่ครับคอนเสิร์ตครับช่างบ้านบานใจก็พามาชมครับเห็นแวบๆนะครับนั่นครับที่ใส่หูฟังอยู่นะครับ นักร้องตลกชื่อดังนะครับ คนนี้ครับเริ่มต้นจากศูนย์ครับมาถึงวันนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดาครับ เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับเขาเหนียวแน่นครับ ทั่วประเทศก็ยังรักใคร่เขาอยู่ครับสร้างความบันเทิงให้ไม่ว่าทั้งด้านตลกและก็ร้องเพลงเนาะ นี่นะครับช่างบ้านบานใจก็มาเกาะข้างเวทีครับ อื แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กครับนี่ครับชื่อเต็มเขานะครับวงนี้เนาะ ก็สนุกสนานครับก็เป็นนักร้องวัยรุ่นเนาะ แหมคนเนี่ยครับดูนะครับพี่น้องเราครับ อัดอั้นมาสามปีเนาะเนื่องจากโควิดนะครับนี่ครับก็มาสนุกสนานกันครับ ปลดปล่อยครับสร้างสุขครับ ให้ลืมความทุกข์ไปชั่วครั้งชั่วคราวก็ยังดีเนาะ นี่เลยครับมาโยกมาเต้นมาเล่นมาร้องมา สนุกสุดเหวี่ยงกันครับ โอ้โหเวทีคอนเสิร์ตครับที่ตลาดนัดแห่งนี้เนาะ นี่นะครับ พี่น้องเราก็ มีของฝากของต้อนครับให้กับแจ๊สนะครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นอะไรที่ผู้ชมก็ เหนียวแน่นครับไม่ยอมหนีไปไหนนะครับนะครับ ที่ลุกจากโต๊ะไปนี่ก็ไปแออัดอยู่นั้นหน้าเวทีครับอยากไปสัมผัสชิดใกล้เนาะ อื้อหือ เป็นที่รักของมหาชนจริงๆครับ ตลกชื่อดังแห่งยุคเลยครับนี่ครับสร้างสุขสร้างเสียงหัวเราะครับ นี่นะครับพี่น้องเราก็มากันเต็มมูลหนาฝาข้างครับนี่เป็นลานกลางแจ้งเนาะ ตลาดนัดแห่งนี้ก็มีโต๊ะให้นั่งครับเยอะมากเนาะ โอ้โห น่ามาเที่ยวครับน่ามาหาซื้ออะไรทานได้นะครับแวะเวียนมาลพบุรีเนาะ นี่ครับก็มีตลาดนัดทุกวันครับไม่มีวันหยุดเนาะ เรียนเชิญเลยครับ นี่ครับดนตรีก็มีให้ฟังทุกคืนครับเล่นสดครับแต่วันนี้ก็เป็นวันพิเศษหน่อยเนาะ ก็จะมีเวทีใหญ่ครับ ก็มีนักร้องดังๆของเมืองไทยครับมาแวะเวียนครับขึ้นมาร้องรำทำเพลงครับนี่ครับสนุกสนาน ลื่นเริงบันดาลใจครับ อืม วันนี้แจ๊สเขา บอกความในใจเยอะมากนะครับเขาให้กำลังใจ ผู้คนที่กำลังฝันอยากมีเงินอยากสร้างสุขให้ครอบครัวนะครับ เขาก็ให้กำลังใจทุกๆคนครับ เขาบอกว่าให้จงสู้ครับ ให้ไปถึงฝั่งฝันให้ได้เนาะอย่าท้อแท้ครับ ความสำเร็จก็จะมาถึงวันข้างหน้าครับ นี่นะครับ เวทีนี้ก็เป็นของเขาแล้วครับ พี่น้องเราก็สนุกสนานครับรื่นเริงบันเทิงใจครับ นี่ครับ ท้ายนี้แจ๊สก็ ทิ้งท้ายไว้ครับ ว่าฝันนั้นอยู่ไม่ไกลครับถ้าเราลงมือทำเนาะ อยากได้อยากไปเราก็ต้องตั้งใจทำครับอยากมี อยากได้ ต้องทำมันให้ได้ครับ แจ๊สนี่ไม่หยุดนิ่งครับ เขาสร้างสรรค์ผลงานของเขาไปเรื่อยๆเนาะเช่นกันครับกับวัยรุ่นทั่วไทยครับ เขาก็ให้กำลังใจเนาะ ก็วันนี้ช่างบ้านบ้านบานใจก็ขอบคุณตลาดนัดกลางคืนครับ แซดวันครับ เรียนเชิญพี่น้องครับมาทานอาหารอิ่มๆนะครับผม